หัวข้อแรกนะคะก็คือวิธีการสอนและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดนตรีค่ะ แบบ Teacher Center และ Kid Center ค่ะ วิธีการสอนแบบเน้นครูเป็นศูนย์กลางนะคะ หรือ Teacher Center เนี่ยคือการที่ครูเนี่ยเป็นผู้กำหนดทิศทางการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะ โดยครูเนี่ยเป็นผู้สาธิตคิดและอธิบายวิธีการสอนดนตรีแบบเน้นครูเป็นศูนย์กลางค่ะ Teacher Center เนี่ยเป็นวิธีการสอนแบบดั้งเดิมนะคะ ที่ครูเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ นักเรียนเป็นผู้รับสาร ครูเนี่ยจะเป็นผู้เลือกหัวข้อ วางแผนและควบคุมกิจกรรมทั้งหมดในชั้นเรียนค่ะ โดยเน้นการบรรยายและการสาธิต การอธิบายเพื่อให้นักเรียนเนี่ยจดจำและเข้าใจเนื้อหาพื้นฐานได้อย่างเป็นระบบค่ะ แม้ว่าวิธีนี้นะคะจะช่วยให้ครูเนี่ยสามารถควบคุมวินัยและการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่ก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมน้อยลงนะคะในการทำกิจกรรม แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการสอนและการจัดกิจกรรมแบบ Teacher Center นะคะ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมแบบ Teacher Center เนี่ยครูนะคะเขาจะมีหน้าที่เป็นผู้กำหนดเนื้อหาแล้วก็ทิศทางการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะ โดยครูเนี่ยจะเป็นผู้สาธิตการร้องหรือว่าการเล่นเครื่องดนตรี อธิบายทฤษฎีดนตรี และการกำหนดแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำตามค่ะ นักเรียนเนี่ยก็จะมีบทบาทหลักๆนะคะ ในการฟังจดจำแล้วก็ฝึกปฏิบัติตามที่ครูกำหนดค่ะ กิจกรรมส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นการร้องเพลงตามครู ครูเล่นดนตรีให้นักเรียนเลียนแบบ หรือว่าให้นักเรียนเนี่ยฝึกซ้อมตามโน้ตที่ครูกำหนดค่ะ จุดมุ่งหมายของการสอนนะคะก็คือ การที่ให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามแบบแผนที่ครูกำหนดแล้วก็วางไว้ค่ะ ที่บทบาทในการจัดกิจกรรมนี้นะคะ ครูเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะคะในฐานะผู้ที่กำหนดทิศทางการเรียนรู้ทั้งหมดค่ะ โดยทำหน้าที่นะคะวางแผนการสอนเลือกเนื้อหาการสอนแล้วก็ควบคุมกระบวนการเรียนรู้ให้ดำเนินไปตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ ครูเนี่ยจะเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ทางทฤษฎีดนตรีนะคะ อธิบายหลักการทางดนตรี แล้วก็เป็นผู้สาธิตการร้องหรือว่าการเล่นเครื่องดนตรีอย่างถูกต้องให้นักเรียนดูเป็นแบบอย่างค่ะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องปฏิบัติตามค่ะ นอกจากนี้นะคะครูเนี่ยก็ยังมีหน้าที่ควบคุมชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลนักเรียนเนี่ยให้การเรียนการสอนเนี่ยเป็นไปอย่างมีระเบียบค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของการปฏิบัติ ประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน เป็นรายบุคคลเพื่อให้มั่นใจนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถปฏิบัติตามได้ตามที่กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการสอนแบบเน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางหรือ Kid Center นะคะ การจัดกิจกรรม แบบ Kid Center นะคะก็คือเป็นการจัดกิจกรรมที่ให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาโดยยึดตนเองนะคะเป็นศูนย์กลางในห้องเรียนนั้นนะคะ จัดได้ทั้งแบบกลุ่มใหญ่แล้วก็แบบกลุ่มเล็กๆค่ะยกตัวอย่างสมมุติกลุ่มเล็กๆนะคะ ก็จะอาจจะมีสมาชิกสัก สองถึงสาม คน หรืออาจจะกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นไปก็อาจจะเป็น เจ็ดถึงแปด คนนะคะ แล้วก็ยังสามารถจัดในรูปแบบกลุ่มเดี่ยวด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรม เดี่ยวนี้เองนะคะ สามารถตอบสนองการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางของเด็กได้เป็นอย่างดีค่ะอาจจะยกตัวอย่างกิจกรรมเดี่ยวที่จัดในห้องเรียนนะคะ ก็อาทิเช่นกิจกรรมพวกเสรีนะคะ หรือว่ากิจกรรมศิลปะ จัดให้เด็กนะคะทำงานศิลปะ เช่น งานปั้น งานวาด หรือว่าพิมพ์ภาพหยดสีพ่นสีเป็นต้นนะคะ โดยครูเนี่ยจะจัดเตรียมอุปกรณ์ไว้ แล้วก็ให้เด็กเนี่ยได้เลือกทำตามความต้องการของตนอย่างเสรีนะคะจะอาอาจจะมีมากนะคะแค่ไหนหรือว่าทำอย่างไรก็ได้ค่ะ ระยะเวลาที่จัดกิจกรรมเสรีเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆ สี่สิบห้า หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตามที่ครูนะคะได้กำหนดไว้ค่ะ วิธีการสอนและการจัดกิจกรรมแบบเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ ครูเนี่ยจะมีหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็กระตุ้นสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองค่ะ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะได้คิด ทดลอง ค้นคว้า และสร้างสรรค์ผลงานทางดนตรีตามความสนใจค่ะ กิจกรรมนะคะจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วม เช่น การแต่งจังหวะสั้นๆนะคะ ด้วยเครื่องเคาะที่มีอยู่ในห้อง หรือว่าอาจจะเป็นการสร้างทำนองง่ายๆนะคะ จากโน้ตที่กำหนดค่ะ การทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มเนี่ยเพื่อสร้างสรรค์บทเพลง หรือว่าอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของตนเองแล้วก็เพื่อนๆค่ะ จุดมุ่งหมายของการสอนแบบนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ มีความกล้าแสดงออก หรือว่าพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีด้วยการจากการเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงค่ะ บทบาทของครูในกิจกรรมเสรีแบบ Kid Center นะคะ ครูเนี่ยจะเป็นผู้จัดเตรียมสื่อแล้วก็อุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ รวมถึงสิ่งเร้าต่อความสนใจของเด็ก บางครั้งเนี่ยครูเนี่ยต้องเป็นผู้ช่วยในกรณีที่เด็กร้องขอนะคะ แม้กระทั่งการแสดงความคิดเห็นในยามที่เด็กร้องขอเนี่ย แต่ว่าควรจะเป็นการแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ครูเห็น ไม่ใช่สิ่งที่ครูคิดนะคะ อีกทั้งเนี่ยครูเนี่ยจะต้องคอยเสนอหนทางในการขยายกิจกรรมต่อไป และที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือครูเนี่ยต้องให้ความเป็นอิสระเสรีอย่างเต็มที่แก่เด็กภายใต้กฎระเบียบของห้องเรียนค่ะ ครูเนี่ยต้องไม่ยึดเอาความคิดเห็นหรือความต้องการของตนเนี่ยเป็นหลักค่ะ คุณครูเนี่ยต้องคอยเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยมีความเป็นอิสระได้เล่นได้ทำกิจกรรมที่เด็กสนใจ แล้วยังเป็นผู้คอยกระตุ้นดูแลให้เกิดความเรียบร้อยเป็นไปตามกฎระเบียบของห้อง เพื่อให้ไม่เกิดอันตรายด้วยนะคะ และเมื่อเด็กเนี่ยต้องการความช่วยเหลือหรือว่าข้อคิดเห็นหรือว่าผู้ร่วมเล่นด้วยกันเนี่ยครูก็ควรจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวนั้นด้วยค่ะ
ลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นวิธีการสอนดนตรีทั้งในต่างประเทศและประเทศไทยค่ะ มากันที่วิธีแรกจะเป็นวิธีของโคดาลีค่ะ เป็นวิธีที่มาจากประเทศฮังการีนั่นเองค่ะ โดยหลักการสำคัญของโคดาลีนะคะ ก็คือดนตรีควรได้รับการสั่งสอนตั้งแต่อายุยังน้อย โดยโคดาลีนะคะ เชื่อว่าดนตรีเป็นวิชาหนึ่งที่สำคัญที่สุดในโรงเรียนเลยค่ะ โดยดนตรีควรได้รับการสอนอย่างมีตรรกะเป็นทางการและมีลำดับขั้นตอนค่ะ การเรียนดนตรีควรเป็นการเรียนที่มีความสุข การเรียนรู้ไม่ควรเป็นเรื่องทรมานเลยค่ะสำหรับการเรียนดนตรี เสียงถือเป็นเครื่องดนตรีที่เข้าถึงได้มากที่สุด และเป็นสากลที่สุด โดยเนื้อหาดนตรีได้รับการสอนในบริบทของเพลงพื้นบ้านหรือภาษาแม่ค่ะ เด็กเล็กจะได้เรียนรู้องค์ประกอบดนตรีพื้นฐานทางดนตรีโดยไม่รู้ตัว เช่น ซอน ฟา จังหวะ ภาษามือ พัฒนาการด้านความจำ การร้องเพลง และอื่นๆอีกมากมาย เนื่องจากการศึกษาดนตรีมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมที่พวกเขาคุ้นเคยอยู่แล้ว การเรียนรู้จึงสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งในห้องเรียนที่บ้าน และกับครอบครัว การศึกษาดนตรีโคดาลีสำหรับเด็กๆควรเรียนตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ และสำหรับวิธีต่อมานะคะ จะเป็นวิธีของออฟค่ะ จะเป็นวิธีจากประเทศเยอรมนีค่ะ โดยเชื่อว่าการพัฒนาความสามารถทางด้านความคิด การสร้างสรรค์ดนตรี คาร์ออฟวางรากฐานในการสอนดนตรีของเขาที่ว่าดนตรี การเคลื่อนไหว การพูด เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ ทั้งสามารถรวมกันเป็นเอกภาพ ออฟเรียกว่าดนตรีเบื้องต้นค่ะ เขาสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยนะคะ สามารถแสดงออกดนตรีในสภาพแวดล้อมที่เป็นปกติ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรบังคับแล้ว เด็กจะใช้ดนตรีในการเคลื่อนไหวและเป็นภาษาพูดไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กที่กำลังจะเต้นรำ จะร้องเพลงไปด้วย เนื่องจากเมื่อเด็กร้องเพลงเขามักจะเคลื่อนไหวไปตามจังหวะหรือเสียงเพลงค่ะ การเรียนสอนดนตรีควรเริ่มจากการเพลง และแนวคิดดนตรีที่ง่ายที่สุดได้แก่ แนวคิดเรื่องจังหวะ โดยการเริ่มต้นจากจังหวะของการพูด เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ แนวคิด ในเรื่องของระดับเสียง ประโยค ของดนตรีค่ะ ลักษณะของเสียงและค่าตัวโน้ตต่างๆของออฟนะคะ เป็นแนวทางนำไปสู่การรับรู้เรื่องจังหวะค่ะ เช่น การตบมือ ตบตัก การย่ำเท้า การดีดนิ้ว หรือการใช้เครื่องประกอบจังหวะต่างๆค่ะ และที่สำคัญที่สุดที่คาร์ออฟเน้นมากที่สุดนะคะ ก็คือการสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวเพื่อนำมาใช้สร้างสรรค์ วิธีการพื้นฐานของคาร์ออฟนะคะ คือการให้ผู้เรียนมีโอกาสสำรวจ และทดลองสิ่งต่างๆทางด้านดนตรี โดยใช้การพูด การร้อง และการเคลื่อนไหวเป็นวิธีหลักหรือวิธีสำคัญนั่นเองค่ะ โดยวิธีการดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง สำรวจเกี่ยวกับพื้นที่รอบๆ การเคลื่อนไหว เป็นพื้นฐานของวิธีนี้นะคะ ผู้เรียน จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะต่างๆ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว เช่น เบา หนัก ลง ขึ้น ใน นอก โดยผู้เรียนนะคะ จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งของร่างกาย และการเคลื่อนไหวของตน โดยผู้สอนไม่แนะนำสิ่งใดให้กับผู้เรียนเลย ผู้เรียนจะเรียนรู้ด้วยตัวเองและพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ สอง การสำรวจเกี่ยวกับเสียง เริ่มต้นจากการสำรวจในสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ผู้เรียนเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงต่างๆ และเสียงดนตรีในที่สุด ผู้เรียนใช้เสียงพูดและเสียงร้องรวมทั้งเสียงของเครื่องดนตรีในการเรียนรู้คุณลักษณะของเสียงค่ะ สาม การสำรวจเกี่ยวกับรูปแบบของเพลง การเรียนรู้เรื่องรูปแบบของเพลงที่เกิดขึ้นควบคู่ไปกับการเรียนรู้เรื่องพื้นที่และเสียงนะคะ การเคลื่อนไหวและเสียงรวมเป็นรูปแบบของดนตรีค่ะ กล่าวคือจากการเคลื่อนไหวอย่างอิสระจะนำไปสู่การค้นคว้าการเต้นรำจากเสียงที่ได้ยินนะคะ จะนำไปสู่รูปแบบของบทเพลง เช่น บทนำเพลง ตัวบทเพลง และจบบทของเพลงค่ะ นะคะ จะเป็นวิธีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นวิธีของชินิจิ ซูซูกินะคะ การฟังดนตรีต้นฉบับนะคะ การเลียนแบบครูและการทำซ้ำบ่อยๆ เด็กย่อมสามารถให้บรรเลงเครื่องดนตรีได้อย่างดีค่ะ ซูซูกิได้คัดเลือกบทเพลงในระดับต่างๆ ตามความยากง่าย ในวิธีการเรียนของซูซูกินะคะ เด็กจะเรียนรู้สาระดนตรีต่างๆ จากการปฏิบัติดนตรีมากกว่าเทคนิคต่างๆค่ะ แต่เมื่อพิจารณาถึงวิธีของเขาแล้ว จะพบว่าการเน้นขั้นตอนของการฟังเป็นพื้นฐานแรก จากนั้นจึงเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติเครื่องดนตรี ซึ่งนับว่าเป็นการฝึกโสตประสาท และนำมาปฏิบัติตน เครื่องดนตรีโดยตรง และสามารถจะประเมินได้จากการเล่นเครื่องดนตรีค่ะ การคัดเลือกบทเพลงในแบบฝึกหัดของซูซูกิได้นำเสนออย่างเป็นขั้นตอนและมีกระบวนการพัฒนาค่ะ ปฏิบัติตนด้วยความสม่ำเสมอ มาตรฐานของบริบทเพลง ฝึกการเตรียมความพร้อมในการเรียนดนตรีขั้นสูงขึ้น แม้ซูซูกิจะไม่ได้เน้นการฝึกประสาทในด้านต่างๆ เช่น วิธีของโคไดออฟหรือดานโครสค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นของดาวคลอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะโดยดาวคลอสนะคะมีแนวคิดหลักก็คือ ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ทางดนตรี ผู้เรียนจะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมกับเสียงดนตรี เพื่อซึมซับจังหวะและโครงสร้างดนตรีค่ะ สองนะคะ พัฒนาความรู้สึกทางดนตรีจากประสบการณ์ตรง เน้นการสัมผัสจังหวะและทำนองด้วยร่างกาย เช่น การเดิน การกระโดด การเคลื่อนไหวไปตามเสียงเพลง แทนที่จะเรียนแค่ทฤษฎีอยู่ในห้องหรือบนกระดาษ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเชื่อมโยงระหว่างร่างกาย จิตใจ ดนตรี การฝึกนะคะจะช่วยพัฒนาการรับรู้ทางโสตประสาท การเข้าใจจังหวะ และการแสดงออกทางดนตรีอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ โดยดาวคลอสนะคะจะมีทั้ง สาม ส่วนที่สำคัญด้วยกันก็คือ หนึ่ง การฝึกเคลื่อนไหวตามจังหวะเพื่อพัฒนาความเข้าใจจังหวะและเวลา สอง ฝึกการร้องโน้ตและการฟังเพื่อพัฒนาทักษะการได้ยินและความเข้าใจทางดนตรี และ สาม นะคะก็คือการด้นสดทั้งการร้อง การเล่น และการเคลื่อนไหว เพื่อสร้างความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกอร์ดอนนะคะ โดยเอ็ดวิน กอร์ดอนนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กอร์ดอนนะคะจะมีแนวคิดสำคัญก็คือ มุ่งเน้นการพัฒนา audiation หรือการได้ยินและเข้าใจดนตรีในใจโดยไม่ต้องมีเสียงจริงค่ะ เปรียบได้กับเหมือนการที่เราคิดเป็นภาษาดนตรีค่ะ โดยกอร์ดอนนะคะเชื่อว่าการเรียนดนตรีเนี่ยมีความคล้ายกับการเรียนภาษา ซึ่งจะต้องเริ่มจากการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนั่นเองค่ะ ในส่วนของกระบวนการสอนนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ กระบวนการด้วยกันก็คือ หนึ่ง การฟัง คือการฟังเสียงดนตรีหลากหลายจังหวะและโทนเสียง เพื่อสร้างพื้นฐานการรับรู้ สอง การร้อง ฝึกร้องเลียนแบบทำนองและจังหวะ เพื่อซึมซับดนตรีมากขึ้น สาม การเคลื่อนไหว ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเชื่อมโยงจังหวะและโครงสร้างของดนตรี และ สี่ การอ่านและการเขียน เมื่อผู้เรียนนะคะมี audiation ที่แข็งแรงแล้วอะค่ะ จึงจะเริ่มการเรียนรู้โน้ตดนตรี การอ่านและการเขียนเป็นอันต่อมา และลำดับต่อมานะคะจะเป็น Comprehensive Musicianship ซี เอ็ม ไอ ซี เอ็ม พี Comprehensive Musicianship Project ของอเมริกาค่ะ โดยนะคะจะมีแนวคิดที่สำคัญคือ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ดนตรีอย่างรอบด้าน ไม่แยกการเรียนดนตรีออกเป็นทักษะย่อย แต่ว่าจะบูรณาการการฟัง การวิเคราะห์ การแสดงออก และการสร้างสรรค์เข้าด้วยกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมองว่าดนตรีเนี่ยไม่ใช่แค่การเล่น แต่ต้องเข้าใจความหมายเนื้อหาและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ส่วนกระบวนการสอนนะคะจะมีทั้งหมด ห้า กระบวนการด้วยกัน หนึ่ง การบูรณาการคือการรวมทุกด้านของดนตรีเข้าด้วยกัน ก็คือ การเล่น การฟัง การร้อง การแต่ง และการวิเคราะห์ สอง ความเชื่อมโยง ดนตรีที่เรียนนะคะควรมีความหมายและเชื่อมโยงกับชีวิตของผู้เรียน สาม ความคิดสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนนะคะด้นสดไม่ว่าจะทำการแสดงหรือใดๆก็ตาม แต่งเพลงหรือแสดงออกตามความเข้าใจได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นการคิดวิเคราะห์หรือว่า critical thinking นั่นเองค่ะ ก็คือฝึกให้ผู้เรียนอ่ะสามารถตีความวิเคราะห์และอธิบายทางดนตรีได้ และสุดท้ายนะคะ ความครอบคลุมค่ะ ผู้เรียนนะคะควรเข้าใจทั้งทักษะปฏิบัติและทฤษฎี รวมทั้งบริบททางสังคมและวัฒนธรรมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการสอนดนตรีในประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยนะคะจะมีการเรียนรู้อยู่ทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ แบบแรกก็คือการเรียนรู้ผ่านการบอกเล่า ในด้านดนตรีศึกษาค่ะ การเรียนรู้ผ่านการบอกเล่า สามารถสอนได้ง่าย เพราะการสอนจะอยู่ในรูปของการสอนทางข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดนตรี ผู้เรียนนะคะสามารถเรียนรู้ได้จากการอ่านหรือจากการอธิบาย และในการเรียนรู้ของผู้เรียนมักจะอยู่ในรูปแบบของการจำ และผู้สอนนะคะสามารถสอนได้โดยไม่ต้องมีตัวอย่างของจริง หรือได้รับประสบการณ์ตรงจากการฟัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีข้อเสียเหมือนกัน เอ่อ ในส่วนนี้นะคะ ข้อเสียจะเป็นถ้าผู้เรียนไม่ได้รับประสบการณ์ตรง ผู้เรียนอาจจะไม่เกิดมโนคติใดๆเลย เพียงแต่รับรู้เพียงแค่ข้อมูลที่ได้รับเท่านั้น เช่น คุณครูนะคะสอนเรื่องการผสมวงดนตรีพื้นเมืองของภาคเหนือ ครูสามารถให้นักเรียนอ่านเอกสารประกอบการสอนเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับดนตรีของภาคเหนือได้ คุณครูจะสอนเรื่องวงสล้อซอซึงและวงปี่จุ่มใช่ไหมคะ ถ้าในการสอนนั้นนะคะ ครูไม่ได้เปิดเพลงให้ฟัง มีเพียงแต่ภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ ก็คือนักเรียนนะคะจะจำเอาแต่ภาพที่เห็น แต่ถ้าวันหนึ่งนักเรียนนะคะ ไปเปิดดูในโทรทัศน์อย่างเงี้ย เราได้ยินเพลงเพลงหนึ่งกำลังได้ยินเลยค่ะ กำลังบรรเลงอยู่ เป็นบทเพลงที่บรรเลงด้วยวงสล้อซอซึง ก็คือของพื้นบ้านภาคเหนือเนาะ เด็กก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมาจากเครื่องดนตรีชนิดนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ความรู้แบบการรู้ผ่านการบอกเล่า ก็มีความสำคัญในการเรียนดนตรีอยู่เช่นเดิมค่ะ เนื่องจากว่า ความรู้ดังกล่าวอะค่ะ ยังประกอบด้วยความรู้เชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หรือบทบาทหน้าที่ของดนตรี ที่มีรูปแบบการสอนด้วยการพัฒนา การอ่าน การอธิบาย ความรู้แบบดังกล่าวนะคะ ก็ยังมีความสำคัญ เพราะว่ายังช่วยให้ผู้เรียนนะคะ เข้าใจว่าบทเพลงที่ตนเองได้ร้องไปนั้นนะคะ เกิดขึ้นเพราะเหตุใด หรือว่าถูกประพันธ์ขึ้นเพื่อใช้ในกิจกรรมใด ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนนะคะ เกิดการเรียนรู้ทางดนตรี ลึกซึ้งมากขึ้น เกิดทัศนคติที่ดีทางดนตรี เป็นความรู้ที่นำไปใช้ต่อในขั้นการเรียนรู้ด้วยการวิเคราะห์ได้เช่นกันค่ะ ต่อมาเป็นการเรียนรู้ด้วยการวิเคราะห์นะคะ ในการสอนทักษะการฟัง การเล่น การร้อง ถ้าครูดนตรีไม่ได้สอนให้ผู้ร้อง ผู้เล่น หรือผู้ฟัง ได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังฟัง กำลังเล่น หรือว่ากำลังร้องอยู่นั้นคืออะไร มีองค์ประกอบอะไรบ้าง กิจกรรมดังกล่าวก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการสอนค่ะ เพราะว่าผู้เรียนไม่ได้เกิดการเรียนรู้ใดๆทั้งสิ้น ในการฟังก็เปรียบเสมือนกับการฟังดนตรีเองที่บ้านเช่นกันค่ะ เราจะรู้แค่ว่ามันเป็นเสียงดนตรี แต่ไม่สามารถตอบได้ว่าเป็นเสียงอะไร มีคุณสมบัติอะไรบ้างในการเล่นการร้อง ก็เป็นการเรียนแบบเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่าเราเล่นละคร เราเล่นฝึกละครสัตว์อะค่ะ ที่ให้สัตว์ทำตาม ลอกเลียนจากต้นแบบ การเรียนรู้ก็จะเกิดขึ้น แล้วก็เมื่อหลังเรียนไปแล้ว มันก็จะเกิดการค้นพบใหม่ เกิดความรู้ใหม่ๆ หลังจากเรียนไปแล้ว ซึ่งประการหลังนะคะ เป็นสาระสำคัญของการจัดการศึกษาแบบการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติด้วยการคิดอย่างไตร่ตรองนะคะ ก็คือในหลักสูตรดนตรีอันนี้ค่ะ ได้กล่าวว่ามีการกำหนดการรู้เชิงปฏิบัติด้วยการคิดอย่างไตร่ตรองเอาไว้แล้ว เช่นกัน แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่แน่ชัดว่าถ้าครูผู้สอนไม่มีความรู้หรือให้ความสำคัญกับความรู้แบบรู้เชิงปฏิบัติ ด้วยการคิดอย่างไตร่ตรอง การสอนดนตรีก็ยังคงเป็นการสอนแบบเดิมอยู่ดี ดังที่กล่าวไปอะค่ะ คือครูก็ยังเป็นจุดศูนย์กลางเนาะ ครูก็ยังเป็นผู้บอก แต่ว่าก็จะไม่สอนให้นักเรียนได้รู้จักคิดด้วยตนเอง ไม่เคยสอนให้นักเรียนได้ใช้การคิดแบบวิจารณญาณหรือว่า critical thinking เลย ไม่เคยให้นักเรียนได้ใช้การคิดเกี่ยวกับการรู้คิด และถ้ากล่าวถึงในทักษะความคิดสร้างสรรค์ในหลักสูตรของไทยแล้วอะค่ะ หนูว่ายังมีความบกพร่องในเรื่องของ เอ่อการบรรเลงเพลงว่าควรเล่นดนตรียังไง ในการร้องเพลงก็ควรจะร้องหรือว่าทำอย่างไร จึงทำให้ผู้ฟังหรือว่าผู้ชมอะค่ะเกิดความประทับใจ ท้ายนะคะก็เป็นการรู้เชิงจริยธรรมค่ะ ดนตรีศึกษานะคะให้ความสำคัญกับประเด็นดังกล่าว ก็คือการเรียนรู้เชิงจริยธรรมนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ที่เกี่ยวข้องอะค่ะ มักจะเป็นครูหรือนักคิดคนสำคัญ และมีหน้าที่สั่งสอนเยาวชนกำหนดเป็นข้อห้าม ข้อไม่ควรกระทำหรือว่าข้อที่ควรกระทำไม่ว่าจะเป็นอของอารยธรรมกรีก โรมัน ไม่ว่าจะเป็นอริสโตเติลหรือว่าเพลโตที่มีความคิดที่ว่า ดนตรีอะค่ะ มีทั้งดนตรีที่ดีและดนตรีที่ไม่ดี ดนตรีที่ไม่ดีอะค่ะ ก็จะนำไปสู่ความมัวหมองเนาะ ไม่มีความสุข ซึ่งในหลักสูตรของไทยในอดีตแล้วอะค่ะ หลักสูตรพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง กล่าวว่า การสอนนั้นนะคะ ให้หัดร้องเพลงเพราะๆเช่น เพลงสองชั้นหรือสามชั้น แต่ว่ากลับห้ามไม่ให้ใช้บทร้อง ซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าโดนมองว่ามันแสลงในทางจรรยาบรรณของเด็ก
ค่ะ มาต่อที่หัวข้อ
ข้อต่อไปนะคือ หลักการและขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หลักการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของดนตรีนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ ก็คือกิจกรรมต้องส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมทดลอง และแสดงออกทางดนตรีได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ เออแล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นและสร้างผลงานของตนเองนะคะ หน หนึ่งจุดสอง เชื่อมโยงกับชีวิตจริงและวัฒนธรรมไทยก็จะมีใช้เพลงพื้นบ้าน เพลงไทยดั้งเดิม และสื่อดนตรีที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะ และส่งเสริมคุณค่าทางวัฒนธรรมและความเป็นไทยค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ พัฒนาครบทั้ง สี่ ด้านตามหลักสูตรนะคะ หนึ่ง ความรู้ก็จะมีทฤษฎีดนตรี จังหวะ และทำนองนะคะ สอง ทักษะก็คือการร้องเพลง การเล่นเครื่องดนตรี การเคลื่อนไหว สาม เจนตคติหรือว่าคุณธรรมนะคะ ก็คือการร่วมมือ มีวินัย รู้จักฟังผู้อื่น สี่ นะคะ การคิดสร้างสรรค์ก็คือการประดิษฐ์เพลง การเรียบเรียงดนตรี การแต่งทำนองใหม่นะคะ ต่อไปข้อที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ คือใช้กิจกรรมแบบหลากหลาย และมีความต่อเนื่องนะคะ คือฟังเพลง ร้องเพลง เล่นเครื่องดนตรี แสดงท่าทาง สร้างสรรค์เพลงใหม่นะคะ และจัดลำดับกิจกรรมให้เหมาะสมตั้งแต่ง่ายไปยากค่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะ ประเมินอย่างหลากหลายและสร้างกำลังใจนะคะ ก็คือประเมินผลงานการร้อง เล่น การเคลื่อนไหว และความคิดสร้างสรรค์นะคะ ต่อมาก็ใช้วิธีประเมินแบบตัวชี้วัด การสังเกต การประเมินตนเองและเพื่อนค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง วิเคราะห์หลักสูตรและผู้เรียนนะคะ ก็คือศึกษาตัวชี้วัดและสมรรถนะของหลักสูตร วิเคราะห์ความสนใจและพื้นฐานความรู้ดนตรีของนักเรียนนะคะ หนึ่งจุดสอง กำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็คือกำหนดผลลัพธ์ที่ชัดเจน เช่น นักเรียนสามารถร้องเพลงไทยหนึ่งเพลง เล่นเครื่องดนตรีหนึ่งชิ้น หรือประดิษฐ์ทำนองง่ายๆได้นั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสาม ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็คือเลือกกิจกรรมที่เหมาะสม เช่น ฟัง ร้อง เล่น เคลื่อนไหว และประดิษฐ์นะคะ จัดลำดับจากง่ายไปยากค่ะ ใช้สื่อและเครื่องดนตรีให้เหมาะสมค่ะ หนึ่งจุดสี่ นะคะ เตรียมสื่อและวัสดุนะคะ ก็มีเพลง วิดีโอ เครื่องดนตรี กระดาษ สี หรือสื่อดิจิทัลนะคะ และเตรียมสถานที่ให้เหมาะสม เช่น ห้องเรียน ห้องดนตรีค่ะ
ค่ะ หนึ่งจุดห้า นะคะ
จัดกิจกรรมการเรียนรู้ก็คือนำเข้าสู่บทเรียนก็เป็นกิจกรรมเริ่มต้น กิจกรรมหลักก็คือ ฝึกทักษะทดลองเล่นดนตรีนะคะ กิจกรรมสรุปก็คือการนำเสนอผลงานแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดหก นะคะ ประเมินผลและสะท้อนการเรียนรู้นะคะ ก็คือประเมินตามตัวชี้วัดก็มีการร้อง การเล่น การสร้างสรรค์นะคะ สะท้อนผลการเรียนรู้นะคะ ก็คือนักเรียนและครูร่วมกันประเมินและให้ข้อเสนอแนะค่ะ ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ปรับปรุงและพัฒนาต่อเนื่องนะคะ ก็คือนำการประเมินไปปรับปรุงกิจกรรมในครั้งต่อไปนะคะ ก็คือส่งเสริมให้ผู้ เรียนเรียนรู้ด้วยตนเองและสร้างสรรค์ต่อไปค่ะ